'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big
เสื้อ à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อคอตตอนแขน 3 ส่วนนะคะ เนื้อผ้ารุ่นนี้เขาจะเป็นคอตตอนแบบมี texture ผ้าในตัว นี่เขาจะเป็น texture ลายจุดนะคะ มาพร้อมงานปักที่อันนี้เราปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย ปักแล้วก็แทรก trim นะคะ ตัวนี้ก็คือแทรก trim แบบต่อผ้าจะมีความโปร่งด้านใน แล้วก็เล่นงานปักเป็นแนวโค้งแบบนี้นะคะ ให้รับกันกับ trim ตัวนี้เขาจะใช้เป็น trim เนื้อนุ่มนะคะ เป็น trim แบบเนื้อคอตตอนทอ ขอบเล็กๆ แล้วก็โชว์เชิง คอเขาจะปาดกว้างนะคะรุ่นนี้ ปาดลงมาค่อนข้างกว้างเลย มาพร้อมแขน 3 ส่วน ตัวนี้เขาจะต่อ trim ให้ลิงก์กันกับที่ลำตัวนะคะ แขนก็จะคุมศอก แล้วก็มีต่อชายด้านล่าง น่ารักมาก ตัวนี้คือเป็นคอตตอนที่ผ้านิ่ง แล้วก็ใส่สบายมากนะคะ ด้านในจะไม่มีซับนะคะ ตัวนี้คือเนื้อผ้ามาค่อนข้างแน่น แล้วก็ trim ตัวนี้เขาจะไม่โป๊อยู่แล้ว จะเป็นฉลุเล็กๆนะคะ คือใส่สบายมาก อากาศร้อนก็ใส่สบาย ด้านหลังก็จะเป็นโชว์ผ้านะคะ ใส่แบบวันง่ายๆเบาๆ มาพร้อมโทนสีน่ารักมาก มีสีเขียว แล้วก็ตัวนี้จะออกเป็นส้มอมแดงนะคะ งานปักเขาก็จะเป็นปักถมนูน แล้วก็ขึ้นเงา เวลาใส่มันจะดิบกับตัวเสื้อเล็กน้อย ก็จะเห็นงานปักชัดเจน สีขาวนี่สามารถแมทกับซิ่นใส่ทำบุญได้นะคะ เส้นสายการตัดต่อแล้วก็งานปักตัวนี้เขาค่อนข้างเรียบร้อย ส่วนเขียวกับส้มก็คือแมทกางเกงยีน แมทขาสั้น วันใส่เที่ยว หรือว่าจริงๆวันทำงานใส่เป็นกางเกงขายาว กางเกงผ้าก็ดูสุภาพได้นะคะ มาทั้งหมด 3 สีขาวเขียวส้มไซส์ S ถึง 3XL นะคะ
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt and now I find it next to me. I come to Understand, this is what I want to share. And that's what happens when we fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home, and I'll never be alone. If you're ever feeling blue and you think there's nothing you can do, call me, I'll be there for you. There's a beautiful day outside if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. 'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments in my